จอดแบบนี้แล้วจะออกยังไงเนี่ย โทษนะครับ ช่วยขยับรถหน่อยได้ไหมครับ
ช่องว่างมันก็มี ก็ออกไปสิ
ผมกลัวมันจะไปขูดรถคุณนะครับ
ถ้ามันขูดรถฉัน แกก็ชดใช้มาสิ
ถ้าผมโดนยกเลิกออเดอร์ ผมต้องชดใช้ค่าอาหารเองนะครับ
ช่วยไม่ได้ ก็อย่าเกิดมาจน <laughs> ไอ้คนจน
น้องดาววีคิดสมาย
อืม
ใครมาจอดมอไซค์เกะกะอะไรแถวนี้เนี่ย
พี่เช็ค รอเซ็นสัญญาให้เสร็จก่อนไหม ค่อยมาฉลอง
ไม่ต้องหรอกยายบีม ฉลองวันนี้แหละ เพราะยังไงเราก็ต้องได้งานแน่นอน
ใช่ คุณแม่พูดถูก แต่ถ้าแกยังไม่หิว แกก็รออยู่หน้าร้านนี่แหละ เดี๋ยวฉันกับคุณแม่จะเข้าไปหาอะไรกินกันก่อน ไปครับคุณแม่
ไปไปไป
แล้ว เรื่องอะไรล่ะพี่เช็ค
หิวแล้วหิวแล้ว
ข้าวผัดอเมริกันได้แล้วนะครับลุง
ขอบคุณครับ
วันนี้ลูกค้าน้อยจังเลยนะครับลุง
ใช่ แปลกจัง แต่ก็ยังดีกว่าไม่มี ไปแล้วนะ จอดแบบนี้แล้วจะออกยังไงเนี่ย
ทำไมเหรอครับลุง
ก็ดูเขาจอดรถสิ แล้วลุงจะออกยังไงเนี่ย
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมไปบอกให้เขาขยับให้นะครับลุง รอแป๊บนึงนะครับ
ขอบใจนะลูก
ไม่ขยับ ฉันเป็นลูกค้า แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน
นั่นน่ะสิ คนอย่างพวกแกไม่รู้หรอก น้ำมันแต่ละหยดมันแพงแค่ไหน หน่อย ยังมีหน้ามาสั่งให้ลูกชายฉันขยับรถอีก
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ พอดีลุงเขาออกไม่ได้ เขาต้องรีบไปส่งอาหาร
ก็เรื่องของเขาสิ แกอยากให้ฉันคอมเพลนร้าน อยากตกงานหรือไง
ไม่ครับไม่ ผมไม่อยากตกงาน
ไม่อยากตกงาน ก็รีบไปห่างๆฉันไป ไป
เออครับครับครับ
แค่นี้แหละ
เอ่ออย่าเพิ่งยกเลิกออเดอร์ผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละครับ ครับครับครับเอ่อไม่เกินสิบห้านาทีครับ ครับ ขอบคุณครับ
แต่เช็คยายบีม รู้ไหมว่าร้านเนี้ยเป็นร้านประจำของแม่เลยเนี่ย เวลาเพื่อนๆมา แม่ก็นัดมากินที่นี่กันตลอด
ครับคุณแม่
อืมอร่อยเนาะพี่เช็ค
อืม
กินเยอะๆกันนะลูก
ครับแม่ นี่บีม สั่งมากินให้หมดด้วยนะ
หมดอยู่แล้วนะ
เออโทษนะครับ ช่วยขยับรถหน่อยได้ไหมครับ
ขยับอะไร ไม่เห็นเหรอ ว่าพวกฉันกินข้าวกันอยู่
นั่นน่ะสิ มาก่อกวนแบบนี้ ถ้าพวกฉันกินอาหารไม่ลง ลุงมาจ่ายค่าอาหารแทนด้วยนะ
ผมไม่ได้มาก่อกวนนะครับ ผมแค่มาขอร้องให้ขยับรถให้
ช่องว่างมันก็มี ก็ออกไปสิ
เออผมกลัวมันจะไปขูดรถคุณนะครับ ช่วยขยับให้ผมสักนิดได้ไหมครับ ผมต้องรีบไปส่งของลูกค้า เดี๋ยวลูกค้ายกเลิกออเดอร์ผมนะครับ
พูดไม่รู้เรื่อง ถ้ามันขูดรถฉัน แกก็ชดใช้มาสิ ไม่เห็นมันจะยากเลย
เออผมไม่มีเงินหรอกครับ ช่วยขยับรถให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าผมโดนยกเลิกออเดอร์ ผมต้องชดใช้ค่าอาหารเองนะครับ
ช่วยไม่ได้ ก็อย่าเกิดมาจน <laughs> ไอ้คนจน
พวกคุณนี่จิตใจทำด้วยอะไร เขาขอให้ขยับรถให้ดีๆ ดูถูกเขาสารพัดสารเพ
เอ๊ะ นี่เธอเป็นใครมาวุ่นวายอะไรกับพวกฉัน
ฉันทนไม่ได้ค่ะ ที่เห็นพวกคุณลอยหน้าลอยตาดูถูกคนอื่นแบบนี้
ทนไม่ได้ แล้วเธอจะทำไม หรือจะเอา
ฉันไม่ทำไมหรอก เพราะฉันได้ถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้หมดแล้ว
คุณแม่ พี่เช็ค
ถ่ายก็ถ่ายไปสิ ไม่ต้องไปสนใจมัน เชิญไปลงโซเชียลได้เลย เพราะพวกฉันไม่ได้ขอใครกิน ฉันไม่แคร์อยู่แล้ว
นี่ไอ้น้อง จะบอกอะไรว่าอย่างหนึ่งนะ รถฉันมันจอดอยู่กับที่ มันไม่ได้เบียดเบียนใครสักหน่อย ทำไมฉันต้องขยับด้วย เราไปกันเถอะครับคุณแม่ ผมทานอะไรไม่ลงแล้ว ไอ้น้องเก็บตังค์
ไปลูกไป
คุณลุงคะ อาหารที่ลูกค้าสั่ง คุณลุงทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจ่ายเงินให้
อ๋อ ขอบคุณครับ
ทำความดีมันทำไม่ยากหรอกนะ แต่พวกคนเลวมันไม่ชอบทำกัน
ขอโทษนะคะคุณออม ไม่เซ็นสัญญาเลยเหรอคะ จะได้จบจบ
อ๋อ เซ็นไม่ได้หรอกค่ะ
เอ้าทำไมเซ็นไม่ได้ล่ะครับคุณออม ก็ปากกาวางอยู่ตรงนั้นนะครับ
ปากกามันอยู่กับที่ มันไม่ได้เบียดเบียนใคร ทำไมฉันต้องเซ็น
นี่ นี่ นี่มันผู้หญิงคนที่อยู่ในร้านอาหารเมื่อวานนี่
ใช่ค่ะ นี่คือคุณยลดา ลูกสาวดรดนัย รองประธานบริษัทนี้ค่ะ
พวกคุณพูดถูกค่ะ คุณไม่ได้ขอเรากิน ฉะนั้นฉันก็จะไม่ให้งานนี้กับพวกคุณ
คุณแม่นั่งก่อนครับ
ดีใจด้วยนะคะ ตอนนี้เรื่องราวของพวกคุณกำลังดังในโซเชียล คงไม่มีบริษัทไหนกล้าจ้างงานพวกคุณหรอกค่ะ
นี่เราไม่มีที่อยู่ ที่ยืน ที่ทำมาหากินในสังคมแล้วเหรอเนี่ย
คุณแม่
ทำไงดีคะ
ทำดีมันง่ายกว่าทำเลวอีกนะ หัดทำบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ เรื่องบางเรื่อง ถ้ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรง ก็รู้จักยอมบ้าง หัดทำตัวยืดหยุ่นบ้าง ก่อนที่เรื่องราวทุกอย่างจะบานปลายจนแก้ไขไม่ได้นะคะ
นี่คุณทำไมไม่สั่งอาหารที่ร้านมี มาสั่งปลากระป๋องแบบนี้ได้ยังไง หรือว่าอยากกินไข่ปลาคาเวียร์แต่ไม่มีปัญญาซื้อ
ฉันกินปลากระป๋อง แล้วมันผิดตรงไหน
ก็เธอกินผิดที่ผิดเวลา คนรวยๆเขาไม่กินกันหรอกปลากระป๋องอ่ะ จะมีแต่คนอย่างพวกเธอเนี่ยแหละที่กิน
ครับท่าน เดี๋ยวผมทานข้าวเสร็จ ผมจะรีบเข้าไปนะครับ ครับท่าน ทันประชุมแน่นอนครับ ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวหนูเอาน้ำมาเสิร์ฟให้นะคะ
ครับ
จริงๆร้านอาหารร้านนี้ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอกเป็นร้านเล็กๆธรรมดา
โหขนาดนี้ยังไม่หรูอีกเหรอครับท่านประธานผมว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารที่หรูสุดในย่านนี้เลยมั้งครับ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกคุณเช็ค
เออท่านประธานครับแบบนี้ก็แสดงว่าที่ร้านรับแต่แขก วี ไอ พี ใช่ไหมครับผมจะได้บริการถูก
ไม่หรอกที่ร้านก็รับทุกระดับนั่นแหละส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่มีฐานะหน่อย
ครับท่านประธาน
ถ้ายังไงฝากคุณเช็คดูแลร้านด้วยนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับตราบใดที่ผมยังเป็นผู้จัดการร้านนี้จะต้อง perfect ที่สุดครับ
ดีมากค่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูทานข้าวเสร็จจะรีบไปหาคุณแม่นะคะ ค่ะคุณแม่แล้วเจอกันนะคะ
ถ้าเป็นเมนูแนะนำตอนนี้ก็มัสมั่นขาแกะค่ะ
ราคาเท่าไหร่หรอคะ
จานใหญ่ก็ สองพันเจ็ดร้อย ค่ะ ได้ทั้งขาเลยนะคะ
หุยไม่เอาอ่ะแพง
งั้นเป็นชูชีปลาแซลมอนไหมคะ จานเล็ก สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากกินกะทิ
แล้วอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อืม
กุ้งมังกรไหมคะ กุ้งมังกรราดซอสมะขาม
อ๋อรู้แล้วจะทานอะไร
อะไรเหรอคะ
ยำปลากระป๋อง
ฮะ ยำปลากระป๋อง
ใช่มีหรือเปล่า
เออเดี๋ยวหนูไปถามแม่ครัวให้นะคะ ปกติไม่มีในเมนูร้าน
ได้ขอบใจนะ มีจริงๆด้วยขอบคุณนะคะ
อ๋อ พอดีแม่ครัวเขาซื้อเอาไว้มาทานเองอะค่ะ
ค่ะฝากขอบคุณแม่ครัวด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อืมหอม
ไม่รู้ว่ารสชาติจะถูกปากคุณเฟิร์นหรือเปล่านะคะ
อืม อร่อยมาก รสชาติเหมือนที่แม่ฉันทำเลย
นี่มันกลิ่นปลากระป๋องนี่ เมนูอะไรเนี่ย
เอ่อยำปลากระป๋องค่ะผู้จัดการ
ที่ร้านมีเมนูนี้ด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะผู้จัดการ แต่ลูกค้าเขาอยากทานเขาก็เลยสั่งทานนะคะ
นี่คุณทำไมไม่สั่งอาหารที่ร้านมีมาสั่งปลากระป๋องแบบนี้ได้ยังไง เธอก็เหมือนกัน รู้ว่าเขาสั่งปลากระป๋องยังจะเอามาให้เขากินอีก
เออแต่คุณเฟิร์นเขาเป็น
คนจน ฉันรู้ว่าเขาเป็นคนจนแต่ก็ไม่น่าสะเอะเข้ามากินปลากระป๋องในร้านอาหารหรูแบบนี้ อ๋อหรือว่าอยากกินไข่ปลาคาเวียร์ปลาแซลมอนแต่ไม่มีปัญญาซื้อ
หยุดเลย ฉันกินปลากระป๋องแล้วมันผิดตรงไหนถึงได้ดูถูกฉันขนาดนั้น
ผิดสิก็เธอกินผิดที่ผิดเวลาแหกตาดูซะบ้างที่นี่มาร้านอาหารหรู แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฉันไม่ได้ดูถูกเธอก็เธอไม่มีเงินจ่ายจริงๆนี่
ใครกันแน่ที่อยู่ผิดที่ผิดเวลาแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าฉันจะไม่มีเงินจ่าย
ก็ดูจากการแต่งตัวไง คนรวยๆเขาไม่กินกันหรอกปลากระป๋องอ่ะ
เอ๊ะ เสียงอะไรดังลั่นเลย
จะมีแต่คนอย่างพวกเธอเนี่ยแหละที่กิน
ต่ำจิตใจคุณมันต่ำมากดูถูกอาหารฉันยังพอทนแต่นี่ยังมาดูถูกฉันอีกระวังเถอะจะไม่มีที่ยืนในสังคม
เหรอฉันก็ยืนอยู่นี่ไงไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกห่วงตัวเองดีกว่าไหม
ทำไมฉันจะไม่มีปัญญากินอาหารแพงๆที่ฉันกินปลากระป๋องเพราะมันเป็นอาหารที่ฉันกับแม่ชอบกิน
ฮะ นี่จะบอกนะว่าแม่เธอก็ชอบกินปลากระป๋อง
ใช่ ฉันก็ชอบกิน กินปลากระป๋องมันผิดตรงไหน ทุกวันนี้ฉันมีเงินเก็บเป็นร้อยล้าน ฉันก็ยังชอบกินปลากระป๋องอยู่เลย
นี่นี่ท่านประธาน
ใช่ค่ะ คุณเฟิร์นเป็นลูกสาวของท่านประธานค่ะ
ขอขอโทษครับคุณเฟิร์น
นี่แหละที่ฉันบอกว่าคุณอยู่ผิดที่ผิดเวลา เพราะไอ้นิสัยต่ำๆอย่างคุณ มันต้องไปอยู่ที่ป่าช้า
ครับคุณเฟิร์น
จริงๆร้านฉัน ก็ไม่ได้ต้องการความ perfect หรอกนะ ขอแค่ลูกค้าที่เข้ามาทานอาหารในร้าน มีความสุขกับรสชาติอาหาร ฉันก็พอใจแล้ว
อ้าว แล้วแบบนี้ คุณแม่จะมีผู้จัดการร้านไว้ทำไมล่ะคะ
ไม่นะครับคุณเฟิร์น ร้านนี้ยังต้องการผู้จัดการร้านอยู่นะครับ
จริงด้วย ไม่จำเป็นนี่ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันไล่คุณออก
ไม่นะครับท่านประธาน ผมจะตกงานวันแรกไม่ได้ คุณเฟิร์นครับ
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวมันไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างนะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ คนเราต่างก็มีความชอบที่ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องให้เกียรติ ไม่ไปดูถูกความชอบของคนอื่น เท่านี้เราก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแล้วนะคะ